สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์นะครับ วันนี้วันที่ 4 เดือนพฤษภาคมนะครับ ศูนย์เมตตานะครับ เป็นศูนย์จัดส่งพนักงานดูแลผู้ป่วย ดูแลผู้สูงอายุ และพี่เลี้ยงเด็กตามบ้านและโรงพยาบาลนะครับ วันนี้นะครับมาส่งพี่ฟ้านะครับ มารับเคสนะครับที่ ลาดพร้าว 48 นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ฟ้านะครับ แนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรได้ rate เงินเดือนเท่าไหร่ มาอยู่กับศูนย์เมตตาได้กี่ปีแล้ว เดี๋ยวเชิญพี่ฟ้าแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีค่ะชื่อฟ้านะคะ รายเงินเดือนเหมาจ่ายอยู่ที่29,000 บาทค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาอยู่กับที่ศูนย์เมตตาประมาณเกือบปีกว่าแล้วค่ะ
ครับ ก็ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ จบเคสแล้วกลับมาลงงานที่ศูนย์
ดีค่ะศูนย์เมตตาดีพร้อมทุกอย่างกับข้าวอะไร มีหมดค่ะอ้วนขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับก็ขอบคุณพี่ฟ้านะครับ ที่ร่วมงานกับศูนย์เมตตามาจะ2 ปีแล้วนะครับ ก็นะครับศูนย์เมตตานะครับ ตอนนี้นะครับมีเคสพี่เลี้ยงเด็กนะครับ อยู่ในมือศูนย์เมตตา4เคสนะครับ เป็นเคสเปิดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ พี่ๆที่เลี้ยงเด็กนะครับ ก็ สนใจนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถาม หรือทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์เมตตารับจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ผมเดินทางไปส่งเองทุกเคสนะครับ มาเป็นครอบครัวบ้านเมตตานะครับ วันนี้นะครับเราสองคนขออนุญาตเข้าไปเซ็นสัญญาก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ เย้